สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดหนึ่งนะ ขอให้คนที่รับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะคะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ให้ชัดเจนก่อนที่รับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ ฝากกดติดตามนะในเพจ Facebook nimsawan03 แล้วก็ใน YouTube นะคะ หมอจะทำเดือนละ1ครั้งเนาะแล้วก็ใน TikTok นะคะ หมอจะโพสต์ลงทุกวันเช่นกันนะคะทำคลิปวิดีโอทุกวันนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ การดูดวงวันนี้จะเป็นของคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2566 นะคะ จะไปดูในเรื่องการงานการเงินชีวิตครอบครัว ความรักคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ด้านการเงินเนาะสุขภาพว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านใดบ้างในเดือนนี้ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่ค่ะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งนะคะ ก่อนที่หมอจะเปิดไพ่ในการอ่านดวงนะ ขอให้ลูกดวงรับฟังแต่สิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะ เราจะมาดูในด้านการงานกันเลยค่ะ อันดับแรกการงานมีการผันผวนมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงในไพ่ขึ้นมา มันอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ความรู้สึกหรือคนรอบข้างเจ้านายลูกน้องได้นะคะ บีบบังคับทำให้เรารู้สึกไม่โอเค ไม่พอใจ หรือในบางกรณีนะรู้สึกเหนื่อย อยากเปลี่ยนแปลงอยากโยกย้ายงาน แต่คิดไปคิดมาสุดท้ายก็อยู่ที่เดิมนะคะ ไปไม่ได้ในไพ่ขึ้นมาลักษณะประมาณนี้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หรือบางทีไปทำบุญทำกุศลนะคะ ปล่อยปลาหน้าเขียงบ้าง ถวายสังฆทานตลปัดข้าวของนะคะ อาหารเครื่องดื่มน้ำเปล่านะ ชีวิตการงานจะได้ดีราบรื่นมากขึ้น มาดูคนที่มีครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวในไพ่ขึ้นมาอารมณ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่ครึ่งๆกลางๆ บางทีอาจจะเป็นด้วยการเหนื่อยงานความรู้สึกไม่พอใจหรือว่า อีกคนนึงไม่รับฟังเหตุผลบางทีไม่หันหน้าเข้าหากันหรือพูดคุยปรับความเข้าใจอาจจะทำให้เป็นภาวะเรื้อรังได้ในบางกรณี ความเครียดความกดดัน มีคู่เหมือนไม่มีรู้สึกเหงาหรือโดดเดี่ยวก็ได้ในบางกรณีไม่รับฟังเหตุผลนะคะ หรือมีภาระหนี้สินที่เราต้องแบกรับก็ได้ในไพ่ขึ้นมานะคะ มาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงนี้นะคะ รักๆเลิกๆมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คุณอารมณ์ความรู้สึกไม่ลังเลไม่แน่ใจมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาขึ้นมานะคะ ในไพ่ขึ้นมามันเป็นได้ทั้งเราและเขาในบางกรณีเรารู้สึกเหนื่อยอยากพักเบรกอยากอยู่กับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆในไพ่ใบนี้รักตัวเองให้มากๆ แล้วคุณถึงจะพบเจอคนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามา คนไหนที่ไม่ใช่ตัดออกไปจากชีวิตเราเริ่มต้นใหม่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันยังไม่มีคำว่าสายคำว่าเริ่มต้นของหมอมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเนาะมาดูสำหรับคนที่โสดสนิทในไพ่ขึ้นมาค่ะ มาไกลแล้วในไพ่ขึ้นมาบางคนเลิกลากันไปอยู่ใน 3 เดือนละเริ่มทำใจได้ แต่ยังมีความรู้สึกนึกคิดมีความคิดถึงบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติของบุคคลเนาะที่หมอบอกค่ะ ปล่อยวางทำตัวเองให้มีความสุขรักสวยรักงาม คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันที่หมอได้บอกนะคะ บางคนบางกรณีอาจจะเลือกเคยคบผู้ชายมาแล้วเปลี่ยนมาคบผู้หญิง หรือบางคนบางกรณีเนี่ย เคยคบผู้หญิงมาแล้วอาจจะเปลี่ยนมาคบผู้ชายก็ได้ สิ่งที่หมอบอกมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอารมณ์ครึ่งๆกลางๆไม่แน่นอน หรือคุณไม่รู้ว่าคุณชอบเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามก็ได้ คุณอาจจะให้เวลาตัวเองสัก 2-3 เดือน แล้วคุณจะหาความรู้หรือความมั่นใจในตัวเองทำให้รู้จุดยืนของตัวเองว่าคุณชอบผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ที่หมอบอกนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นการเหลื่อมล้ำใดๆทั้งสิ้น แต่เป็นการตัดสินด้วยไพ่ที่ออกมาในการเปิดของหมอนะคะ บางทีจิตใต้สำนึกเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ในสิ่งที่หมอพูดนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วคุณจะหาคำตอบได้ตัวคุณเองค่ะ มาดูในด้านของ การเงินในไพ่ขึ้นมานะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวดูสวยดูหล่อให้เขาไว้ทำผมก็ได้บางคนทำสีผมตัดผมใหม่เปลี่ยนเสื้อผ้าตัดเล็บทำสีเล็บนะคะ ที่หมอบอกในเดือนนี้มีโชคเข้ามาโชคเกิดจากตัวคุณเองค่ะ ไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระถวายสังฆทานซะเติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็ถวายผ้าห่อศพลงศพนะคะ ให้กับผู้คนยากไร้คุณจะได้เลขนำโชคมาไปซื้อติดไว้นะคะ เพิ่มแต้มลดแต้มในบางกรณีอย่าซื้อตรงตามที่หมอบอกเพราะมีโอกาสมีโชคเข้ามา แต่บางทีมันอาจจะหกหัวหกหางกลับกันที่หมอบอกเอาเป็นเคล็ดนิดนึงนะคะ สิ่งที่หมอพูดนะ แล้วก็ขอให้ ในเรื่องของโชคลาภอีกอย่างที่หมอจะเตือนถ้าเกิดน้ำไหลไฟกระพริบตรงไหนนะคะ ดูดีๆเนาะสิ่งที่หมอบอกคุณอาจจะมี ศาสตร์ในด้านฮวงจุ้ยนะคะดูบ้านน้ำไหลไฟกระพริบตรงไหน ปรับปรุงแก้ไขนิดนึงแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยและลงตัวมากขึ้นสิ่งที่หมอบอกนะคะหมั่นไปปฏิบัติทำอะไรด้วยตัวคุณเอง ทุกอย่างมันจะลงตัวมากขึ้นสุขภาพระวังโรคกระเพาะนะคะกรดไหลย้อนเนาะที่หมอเตือนการปวดหลังนะคะ ช่วงคอบ่าไหลลงไปนะคะ บางคนนอนดึกนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญให้โอกาสคนก่อน สิ่งที่หมอบอกคือรักตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเนาะที่หมอบอกค่ะเป็นจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จร่ำรวยในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พบเจอคู่ที่ใช่ศีลเสมอกันเข้ามานะคะ หมออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ